สวัสดีครับพบกับรายการ Earthquake Earth เช่นเคยนะฮะ แล้วตอนนี้ Earthquake ก็อยู่กับ my friend กำลังจะเดินทางไปเกาหลีอะไปทำไมนะ แล้วก็อยากจะไปเที่ยวบ้างอะวันนี้รายการ Earthquake Earth Club นะฮะ จะพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ไปดูสินค้าแบรนด์เนมนะครับ หรือว่า Duty Free ที่หลายคนรู้จักนะฮะ พอเราตรวจอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
เสื้อคลุมเอาไว้ไหนเสื้อคลุม
เอาไว้ในกระเป๋า มึงขัดรายการกูนะเนี่ย อันนี้มากับเพื่อนนะฮะ เป็น
Yo, what's up, yo?
คนที่ไม่มีมารยาทมากเลยเธอชื่ออะไรอ่ะ
My name is ณเดชน์
นาเดชน์เหรอ เขาชื่อนาเดชน์นั่นเอง
ชื่อณเดชน์นะฮะ
ใช่เลย
ตอนนี้เดี๋ยวเอาไปดูของฟรีก่อน
ใช่แล้วนะฮะ อันนี้ Victoria's Secret นะฮะ ผมไม่อยากเข้าไป เพราะไม่ได้ค่าสปอนเซอร์จากเขานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อดีกว่า ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะ ผมเคยไปญี่ปุ่น แล้วมันก็ต้องมีตรวจนู่นนี่นั่นโน่นเป็นระบบ manual นะฮะ แต่ตอนนี้คือทันสมัยมากนะครับ แม้กระทั่งเข้ามาใช้พาสปอร์ตก็ยังต้องสแกนพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาสแกนนิ้วมือนะฮะเพื่อความชัวร์ จากนั้นก็เข้ามาได้เลยนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรไม่ผิดกฎหมายไม่ก็สบายมากเลยนะครับ เข้ามาก็จะเห็นว่ามีสินค้าแบรนด์เนมเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดู เริ่มต้นจากอันนี้ก่อนแล้วกันดูไปเรื่อยๆ ขี้เกียจอธิบาย <laughs> แล้วจะอัดคลิปทำไมเนี่ย ประมาณนู้มีแบรี่ มีบอส มีฝรั่ง มีเยอะไปหมดเลยนะฮะ Longchamp มีกุชชี่นะฮะ มีหมดเลยพราด้ามีครบทุกอย่างเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลย แล้วก็สำหรับทัวร์ครั้งนี้นะฮะ เพื่อนจัดให้นะครับ พาไปทัวร์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เราก็จะไปกันที่
เมี่ยงดง
ชอนอินก่อน ชอนอิน แล้วก็ไป พอตื่นมาปุ๊บนะฮะ ก็เช้าพอดีเนาะใช่ไหมครับผมก็ไปที่เกาะนามินะฮะ เกาะนาปิ
ปิดท้ายก็ไปที่ชอบที่ชอบ
พอเพื่อนผมกำลังจะไปที่ชอบแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคงไปซื้อของ เดี๋ยวคงอัปเดตเรื่อยๆนะครับเพราะเปิดโรมมิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้พูดเร็วเร็วเร็วมาก
ให้กินวิตามินบีบอกค่ะ
และ ที่สำคัญเนี่ยจะบอกว่ากินส้มตำที่สิริชัยไก่ย่างแถวลาดพร้าวนะฮะ ขี้แตก2รอบ โอ้แม่เจ้า <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันก็มีกล้องนะ ฉันขี้เกียจเอาขึ้นมาน่ะนี่เลยอ่ะ มันถ่ายรูปตัวเองตลอดเลยอ่ะ เอาเป็นว่าแค่นี้ละกันนะ เราพาทัวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือรายการ Earthquake Earth Club นะฮะ เป็นส่วนหนึ่งทีเดียว ไปแล้วครับ